กินนะดูดิเอาเนี่ยเห็นปะ เขาถุยออกเห็นป้าแฮ่แฮ่แฮ่แต่เขาชอบปลาตั้งโกแต่ไม่ให้หรอกลูกปลาตั้งโกมันเค็มมันเห็นปะเมื่อกี้
หมากินไม่ได้ป้าไม่เข้าใจไง
เลอ
กินไม่ได้
น้ำลายยืดอ่ะเมื่อกี้ในเก้นอ่ะ
ไม่มา
ไม่มาเหรอ
ก็มันกินไปแล้วไงกินไม่ได้ อ่ะมันก็คายทิ้งอีก
กินก็ได้วะ ยอมกินนะ
อ๋อนั้นก็น้ำลายแก้นแล้วไม่กิน
โอ้โหไม่ได้อ่ะลูกไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอ่ะแค่นั้นพอเก็บเดี๋ยวแม่โอโดน
มีเหยียบกันด้วยอ่ะ
แม่โดน
เดี๋ยวกินป่ะ
คนเขาว่าเอาว่าให้กินของคนเนาะ เนาะพอพอ
ไม่กินมันเลีย
อ่ะ
พอ
พอนะ โอเคนะ มือเปล่าแล้วไปเลยไป นอนเฉยๆไป รู้เรื่องหน่อยไปข้างหน้าพัดลมนู่นนอนไปเลยนะ ไม่ต้องไปอ้อนพี่นก
เกี๊ยวปะล่ะ
เออ
เกี๊ยวไหม เอาเกี๊ยวไหมล่ะ
โอ้
ต่ออีเกนเจอเขากี่ครั้งเนี่ยครั้งนี้ครั้งที่สองเองมั้ง ฮะ
ชิ้นนั้นมันเป็นอะไรวะไม่ยอมกิน
ก็เป็นน้ำลายเก้นไงก็เลยไม่กิน
เขาบอกเราอ่ะ ติดโควิดเหรอ
<laughs> ฮะตอแหลเก้น ไปนอนผึ่งพัดลมปะ โอ้ย
เดี๋ยวต้องกินน้อยอยู่นะแล้วเราดื้อสิ
ดู ไอ้เกอร์
มีความหวานต่อ
ไม่ได้
กินไม่ได้รู้เปล่า
กินข้าวป่ะ
ข้าวมันกินแล้วโอเทข้าวมาเช้าถ้วยหนึ่ง
หมดป่ะ
ไม่รู้หมดหรือเปล่าแต่ว่าเกอร์กินแล้วแต่เก้นไม่ยอมกินข้าว
กินแต่ขนม
แต่ขนม
เลือกกินงี้ไม่ไหวนะ
เห็นไหมได้ยินป่ะเลิกกินแบบนี้ไม่ไหวนะมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มากินโชว์อ่ะฟ้าโหด
ไม่กินเห็นไหมมันไม่กินกินป่ะ กินก็ได้วะ อ่ะพอจบข่าวจบข่าวจบข่าว
พอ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 
ไปกินข้าวปลาข้าวตัวเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
นี่จะปาดหน้ากันทำไมเนี่ยฮะ
เบียดกันทำไมอะเขา
<laughs> ดันออกไปนะออกไป
นี่จ๋า
บอกแล้วว่าเกอร์มันขี้ฉา
เห็นเขาขนฟูกว่าเด้
เนี่ยกินไม่หมดด้วยเนี่ยกินไปครึ่งเดียวเอง แล้วทำไมต้องให้ถือให้แบบนี้อ่ะทำไมไม่ไปกินที่ขาตั้งที่แม่ตั้งให้อ่ะ
ก็แม่ยกมา
ทำไมทำงั้นน่ะ
ดูขนมต้องประเคน
ดูโหมันเกินไปเปล่าวะ อ่ะ
เหมือนกาแฟเลยว่ะ
ต้องให้ประเคนน่ะ
แล้วจะยืนเบียดกันทำไม
เขากินข้าวถ้วยเดียวกันป้าเอาถ้วยมาหน่อยเอาเก้าอี้มาหน่อยเก้าอี้นั้นน่ะ
กลัวไม่รู้ว่าเป็นพี่น้องกันเหรอ
อ่ะนี่อ่ะกินโอ้โห
เอาเนี้ยจะมาหิว
กินให้หมดนะ
ลืมไปว่ามีข้าวเปล่า
มาไปกินน้ำตรงนู้นเลยนะ กินไปชดปลาเขาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อยากกินขนม กินให้มันหมดนั่นแหละ
หมดแล้วกินหมดได้ปะ
กินเหมือนต้องเติมให้เติมอีกไหมเนี่ย เม็ดสุดท้ายแล้วป๊า เอามาแม่เติมให้กินป่ะ ตามมาเร็ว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 เอาชนมอเตอร์ไซค์เอามากินตรงนี้เลยนี่ไม่ได้ถือให้ อ่ะนี่อ้าว โอ้
กินอยู่อ่ะ
อ่ะเป็นอะไรเนี่ยเติมให้โอเค
ห่วงปั๊มโกอ่ะ
ห่วงขนมห่วงรถข้างนอกด้วยว่าพ่อมาหรือยัง ไปตามพ่อเข้าบ้าน
ผมไม่อร่อยเลย
กินเยอะๆจะได้อ้วนๆเดี๋ยวหมดแล้วแม่เติมให้อีกแม่เติมให้ทีละน้อยเพราะว่าบางทีมันกินไม่หมดแล้วเสียดายมดขึ้น
หมามันทรงนี้มันก็ไม่อ้วนหรอกมั้ง
ไม่อ้วนหรอกหมามันรัวเล็ก
ทรงนี้
มันวิ่งทั้งวันน่ะ อ่ะอย่างนี้อ่ะขยับน้ำให้อ่ะนี่อ่ะกินน้ำดีๆ บริการสุดฤทธิ์บริการยิ่งกว่าลูกตัวเองอีก ใช่เปล่าใช่เปล่ารถพ่อเปล่า ใช่ไหมสนใจขนมป้าอีก